อ๋อ มันบอกว่าคุณเปียกแล้วก็เย็นแล้วก็หนาว ไม่น่าถึงขาสั่น โอ๊ยไฟไหม้
อ้าว
เราช่างไม่ปลอดภัย
สองร้อยปอนด์ เก้าสิบกิโล นี่ไง เฮลหนึ่งร้อย energy สติแปดสิบห้า
ดูอะไรหรอ
ดูข้อมูลตัวเอง ไออันสุดท้ายอ่ะ ไอรองสุดท้ายอ่ะ มันจะบอกค่าของตัวเราอ่ะ อันไหนแล้วนะ อ่ะหายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ
ไม่มีอ๋อเห็นละ
อัน
อยู่รอดมาสี่วัน safety
อันที่สี่
เราสเตลได้ด้วยเหรอ
งานสวย
สร้างไฟแบบของเต ไฟแบบเป็นกะโหลกของเตนี่คืออะไร
ดูตรงไหนไม่จำไม่ได้ ก็นั่นแหละก็นั่นแหละหัวข้อนั่นแหละ
อืมอืม
แต่มันไม่เห็นมีแบบมีกะโหลกเลยอะ
เปิดไม่เปิดไม่เหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้เหรอ เป็นแลม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ของสร้างมันมีเท่านี้หรอ
เออ ทำไมมันน้อยจัง
น้อยจังเลย
เออ มายืนผิงไฟตรงนี้มัน มันจะไอ้นี่ปะ หายหนาวไหม
ไม่น่าจะหายหนาวนะน่าจะแค่แสงสว่างก็ก็
อืม
มันสว่าง
ตรงไหน
อืม
มีบอสมาหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นบอสแบบ
เรามีมีหม้อกี่หม้อนะ
หม้อ
มีคนละใบเหรอ
มีใบหนึ่ง
แล้วก็มีใบหนึ่งอ๋อแต่เรามีเป่าอันนี้ไม่ใช้ใช่ปะน่าจะเอาหม้อมาทำ
ใช้ต้มอาหารเหรอ
ใช้ทางเก็บยางไม้อะ
อ๋อตรงนี้เลยเหรอแต่เหมือนหม้อเรามีหลายใบนะ
อ๋อ มันบั๊กหรือเปล่า
หายไปไหนไม่รู้
แล้วเมื่อกี้มันคืออะไร
ไม่รู้อะถ้าไม่เห็นไหม
มันมีแสงเหรอ
ลองไปดูดีกว่า
ไม่ไม่ไม่จอกินไม่เห็นออกเห็นนี่หว่า
อันเนี้ยเหรอ
อืมมันมีแต่แสงไม่เห็นมีวัตถุอะไรเลย
อยู่ข้างบนไหม เออ อะไรวะ
แสงอะไร
แสงจันทร์เหรอ ข้างบนก็ไม่มีอะไร
ก็ก็เห็นก็เห็นแสงสว่างไหมเหมือนไฟส่องที่พื้นอะ
ไม่เห็นนะ
เห็นปะ
เออเห็น เออ
เหมือนแสงจากไฟฉายเลยอะ
แง่สว่าง
อืม แต่มันไม่มีวัตถุอะไรเนี่ย
แต่เพราะเราพวกเรายืนกันอยู่ปะ
เห็นสว่างตั้งแต่ที่บ้านแล้วก็เลยเดินมาดู นอนได้หรือยัง
งั้นรอกลางวันแล้วก็
ยังนอนไม่ได้
แต่ช่วงนี้คนป่าไม่บุกแล้วเนาะ ดูน้ำ
จับกระต่ายได้ไหม
จะดูยังไม่เห็นนะ
เออ
อืมเดี๋ยวสะสมให้มัน
ทำไมกินแล้วมีเสียง
กินเนื้อคน ก็เลยมีเสียง
อ๋อ
เอาเสร็จแล้วเหรอกินด้วย
เอ๊ะ หนังเหรอ เอาไปทำอะไร
หนังเหมือนทำชุดเกราะนะ
ที่
แล้วมันต้องไปวางตรงไหนเหรอ เอ๊ะ
โอ้โห
ทำไมวางบนไฟอ่ะ เอาไปย่างเหรอ
มันมี craft ของ craft อะไร
เฟอร์นิเจอร์
มีทำปืนได้ด้วย
ไหนลองดูสิ
อืมตีไม่ได้
อ๋อ ยังไม่มีหนังอะไร
ขอโทษตีใครตี
อ๋อ นี่หนังกวาง เราต้องทำอะไรบ้าง
นี่สามสิบสี่แล้วก็นี้
นี่ไง ไฟทิมมี่
ใช่ที่นี่คือลูกเรา
หา ผู้โดยสาร
Set up camp set up
อ๋อ ต้องสร้างตัวแคมป์ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม
ไม่ต้องสร้างอันนั้นนะ
ต้อง set up แคมป์ไง เราต้องเซตยังไงอะ
ยากละ ไม่รู้หรอก ไม่รู้ละเดี๋ยวออกไปสำรวจ
มันดูเป็นแคมป์แมนแบบเนี้ย
งั้นหาที่พื้นเรียบๆที่ใหม่ก็ได้นะสร้างแคมป์
สร้างกำแพงสร้างอะไรเลย
เออใช่มันอาจจะง่ายกว่าต้นไม้
เรายังสำรวจนิดเดียวเอง แผนที่แบบ ดูไม่มีอะไร
ที่ดูแบบไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่
ถ้าอย่างนั้นเราต้อง สำรวจเหรอ แล้วเราจะไปทางไหนดี
ใบไม้นี่เก็บอย่างจากไหน
ตัดพวกกอหญ้า มันจะเข้ากระเป๋าเราเอง
นี่เราอยู่แค่ตรงนี้นะเนี่ย
เออ มันแค่จุดเล็กๆเองอะ
เราไปทางไหนดี
สัญลักษณ์อันนั้นหลุมก็คือปากถ้ำมาเหรอ เราต้องเดินขึ้นไปทางเหนือไหม
อยู่ไหน
อ๋อเออ ต้องดูเข็มทิศก่อน ทาง
ไม่เห็นยกเข็มทิศขึ้นมาเลย
ทางทิศใต้ นี่ไง
อ๋อ เรา จะไปไหน ขึ้นเหนือ
ไม่ไปทางใต้
ทางใต้
ก็มันพื้นที่ยังไม่ได้เปิด เอ๊ะ
แต่ทาง
ใต้มันอยู่ข้างล่างนะ
อืม
แสดงว่าเราจะต้องไปทิศเหนือ อยากไปเปิดข้างบนอ่ะ
อืม เป็นไหม
โอ้ย แต่กระเพาะเหลือครึ่งนึง
ทางเหนือมันแม่น้ำ โอ้ตกไปจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
กำลังพยายามสร้างบันไดขึ้นไป ทางนี้เราใช้บ่อย ระวัง
ยูเฉียวหัว
แบบนิดเดียว อืมต้องสร้างอีกชั้นหนึ่งป่ะยังขึ้นไม่ถึงยอด
อืม
เรา อืมต่อ
สูงเหมือนกันนะ
อืม
อ๋อต้องมาสร้างที่ดักกระต่ายแถวนี้ไหมเห็นเยอะแยะเลย โหตรงนี้มันเป็นหลุมอะไรเหรอลึกจัง ดูอันตราย
ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
โอ้เหมือง
ระวังตกลงไปอ่ะ
เราเดินไปที่อื่น
ไม่เราต้องเดินอ้อมไปทางแม่น้ำอ่ะ ไหนเราสร้างที่ดักกระต่าย
สร้างไม่ได้ <laughs> จริงสู้ๆต้องบันไดขึ้นไปข้างบนยังไงต่อ
อ้าว
จบเลย ถึงไม่อยู่
นกตายเลย มีนกนอนตายอยู่
เกิดอะไรขึ้น ไม่ทับเหรอ
เออไม้ทับ
เออต้องสร้างยังไงให้มันขึ้นไปด้านบนได้
ถ้าสร้าง zipline ได้ไหม
zipline มันได้แต่ลงเราขึ้นไหมอุ้ยใครเอาไม้ทับกับ
ไม่เห็น
เตะ
ก็
เอ๊ะ
ทำร้ายร่างกายคนอื่น
ขึ้นยังไงดี
zipline มันลงมันขึ้นไม่ได้หรอ
อะไรขึ้นไม่ได้
ไม่มันได้แต่ลงไงขึ้นไม่ได้ อย่างนี้ได้ไหม
อืม ถ้าอย่างนั้นเรากระโดดขึ้นหินไปได้ไหม
ไม่ได้เมื่อกี้ลองแล้วลองเติมกัน
บันไดมันคือเมนูไหนเนี่ย
เหลืออีกสองอัน
ที่งั้นเห็นมันเป็นเหมือนเนินอ่ะเติมละ บันไดสูงขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นได้ละ ลองเติม ไม่ได้ขึ้นอีกชั้นเดียวก็ขึ้นน่าจะขึ้นได้แล้วอะ
อ่ะบัก
บันไดมันอยู่หัวข้อไหนเนี่ย นึกว่า
ข้อ Custom Building อยู่หน้า Custom หนึ่ง
Custom building
Custom สอง
อ๋อเจอแล้ว
วางได้ไหมเนี่ย
อืม
ตรงกลาง
อ่ะล่วง
ได้ไหม
วางไม่ถึงอะ
งั้นก็ขึ้นมาเดี๋ยว อีกสักสองชั้นก็ได้ งั้นอย่างเมื่อคืนอ่ะกว่าจะเดินมาหนีก็ไกลอยู่ ฝนตกแล้ว
สร้างเฉียงๆได้ปะ
ต้องสร้างจากข้างบนลงมา
สร้างสูงมากไม่ได้อะเพราะไม้ ไอ้แกนเสาเนี่ย มันยาวไม่ถึง
ไม่งั้นกว่าจะเดินขึ้นต้องเดินอ้อมมาไกล อ๋อถ้าขึ้นตรงนี้ได้ก็คือเจอบ้านเลยนะ
ขึ้นขึ้นทางไหนกัน
ขึ้นได้ไหมฝั่งนั้น
น่าจะตรงที่ก๊อฟยืนอ่ะ ขึ้นได้
น้ำตกมันขึ้นไม่ได้
มันจะขึ้นมาตรงที่ก๊อฟยืนยังไง
ฝั่งนั้นน่าจะลงได้
โอ้น้ำตกขึ้นได้ แต่ลำบากหน่อย
นี่ไงเชื่อมได้แล้ว ได้ปะ ได้
ได้แล้วเหรอ
ได้ได้
มันกระโดดได้ไหม
ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว เออขึ้นบ้านได้ ทำเสร็จก็ขึ้นบ้านได้
ขาดตรงนี้อีกนิดหนึ่ง
ลองวางใหม่ไหม
อ๋อข้างบนลงมา
มันเหมือนต้องวางเอียงๆหน่อยอะ
ระวังเสียงยัง ไม่เป็นไร
อ๋อ ตรงนี้มันลงทะเลได้เลยไง แต่มีไม้เล็กไหม มาเติมให้หน่อย กระต่ายเยอะจริง
ถ้าอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่มี
ขึ้นจากข้างบนมัน ได้ไหม
แต่เราเริ่มประหลาดประหลาด
เออเหมือนมันต่อเลยนะ
มันเหมือน
เออมันต่อกันอะ
ทำอะไร
ใครทำอะไร
อยู่เลือดลด
ไม่ได้
กินเฉย
ไม่ได้ยืนข้างเตเลย
ๆตัวอะไรกัดหรือเปล่า
แรงด้วยเหรอ ต้องอย่างนี้ไหมได้ปะ
ตอนเนี้ย อยู่น้ำเหรอ เปลือกเปลือก
อ๋อเออใช่หิวน้ำหิวอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็กระโดดขึ้นอีกชั้นหนึ่งเนาะ ได้ปะ
มันไม่ได้ มันต่อขึ้นมาไม่ได้
ลองสร้างดู
ลองทราบทำไมชั้นนี้มันขึ้นยากจัง
ไม่ถึงพื้น
ขึ้นได้มันก็ไม่เป็นไรหรอก
หมดเดี๋ยวค่อยมาทำให้สวยงามอีกรอบหนึ่ง
หาอะไรกินก่อน เบอร์รี่อยู่ในหมดเลย
ใช่
แดงแดงนี่ก็เบอร์รี่
อุ้ย ไม่เหมือนเป็นเสียงคนเลยวะ
แล้วมันจะมืดแล้วนะ
จะตายจะตาย เลือดหมดหิวน้ำ
เฮ้ย
เต้มานี่หิวน้ำเหรอ
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอะ
เออมันมาแล้วแก๊งนั้นแก๊งนั้น
เออมาเต้หิวน้ำเอานี่โซดา
มันมาเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยกลับบ้านเลย ต้มน้ำกัน
มายัง แป๊บเดียวมืดแล้ว สร้างได้แค่สะพาน
อืม เอากินกัน
จุดลงอยู่ตรงไหน อ๋อที่ก้อนหิน ปักไอ้นี้ไว้แล้วกัน
เออสร้าง zipline ลงแล้วก็ดี
กระโหลกไฟ
เอาขยะในตัวทิ้งยังไงเนี่ย
อืม
มันมีรีโมฟป่ะ อ๋อไม่ใช่ ไม่งั้นก็ combine ไปก็ได้นะ รวมไปเลย
ปักกระโหลกไฟไว้นะ
ทำไมเลือดมันจะหมดอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมหมดเร็วจัง
กินเนื้อกินอะไรไปเลือดไม่เห็นขึ้นเลย
น้ำ
มันพกน้ำติดตัวได้ปะ
อ้าว ได้ ทำนี่ก่อน ต้องใช้ขนกวางสองอันแล้วก็เชือกหนึ่งอันผสมกัน
ฮะ ยังไม่เจอกวางเลย เจอหรือยังวะ อ้าว
มีอันเดียวเกิดอะไรขึ้น
อ่ะเห็นได้ยินเสียงดังอัก
อ๋อทุบนก
มันมีอะไรกินได้หรือเปล่า
หน้าตากแห้งอยู่นะยังเอามาปิ้งได้อะ
กินไปชิ้นหนึ่งแล้วไปดูซิมีกระต่ายไหม
แล้วก็มีต้นไม้ตรงนี้ยังไม่โตเลยปลูกไว้หลายต้นอยู่
เออเอาเมล็ดลงไปอันหนึ่งอ่ะ อ้าวนี่ไง
กินได้แล้วเนี่ย
มีพืช โตอันหนึ่งอ่ะ
ใส่เมล็ดไว้สี่ห้าอัน
เออมี
เมล็ดสีฟ้าฟ้า
เออเนี่ยพืชกินได้ เป็นแบบนี้ก็ต้องล่านกกิน
ไม่มีอะไรเข้ามาติดเลยว่ะ
ดักน้อยไปเปล่า
เมื่อกี้ทำแถวบันไดอันหนึ่งอะแต่ยังทำไม่เสร็จ
อ๋อ
แถวนั้นเห็นสัตว์มันเดินไปเดินมากันเยอะ
Baseball trap Happy Birthday trap ชื่อ มี catapult ด้วยขึ้นยิงก้อนหิน เราจะใช้ทำอะไรวะ
หมู่บ้านมัน
ตีบ้านอย่างเงี้ยเหรอบุกเมือง เต็มเลยเนี่ยอะไรห้องน้ำเหรออ๋อชั้นวางของ ต้นไม้อยู่นี่เอามาเติมดิ
แต่มีกระโหลกปะ
มี มีแค่สี่อันกระโหลก
เติมตรงนี้ให้หน่อยดิ
หาที่ทิ้งอยู่เนี่ย
นี่นี่นี่มาเติมตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะทำไฟ โยนมาให้เขาได้ปะ
ไม่ได้ทิ้งยังทิ้งไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ไง ผ่านนี่ไง ไอตัวเนี่ยเนี่ย ผ่านกระถาง
อ๋อ
ทิ้ง
อย่าทิ้งดิเอาให้เขา
ใช่
กับถือให้อยู่
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเราของเต็มกลางทางเงี้ย เราจะทิ้ง
ไหนไหนเต็ม เออทำไมเราทิ้งของกันไม่เป็น
Google
กด G แล้วอ่ะมันก็ไม่ทิ้งอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ก้อนหินก้อนหินเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ย
เอาคือ drop item มันเหมือนให้ถือ แล้วก็ press G เขาใช้คำว่า hold item เหมือน press G อ่ะ ต้องหยิบขึ้นมาก่อน
โอ G ไว้
เอามาถือแล้วก็ drop เนี่ย
ได้ไหม
ไม่ดอก
มันติดมือก็แบบกับขว้างทิ้งแต่มันยังติดมือ
นั่นเหรอไม่เห็น
ไปดูใน control มันก็กด G แต่กด G แล้วมันไม่ drop
แถวนี้ไม่มีไม้เล็กเลยหายากจัง
อืมอืม
ทำไม หิวบ่อยจังเนี่ยกินเนื้อไปตั้งสามชิ้นนะ
กินอะไรเข้าไปเนี่ย เนื้อคนเหรอ
ไม่ใช่ เนื้อนกมั้ง เพื่อจะทำชั้นวางของเผื่อวางได้ ไหนวางได้กระป๋องน้
ชิ้นเล็กอะเหรอ
ำอืม
อ่ะ
อ๋อมันเลือกได้ว่าจะวางอะไร
กด R ไง
ก็กระป๋องน้ำ
มีขวด มีกระป๋องน้ำวางได้แค่นี้เหรอ
ไม่ได้ ต้องเช้าอย่างเนี้ย อย่างเนี้ย เอาเนื้อข้างบนมากินก่อนละ โอ้เนื้อ
ที่แขวนเนื้อมันแขวนได้แต่เนื้อคนเหรอ
ไม่เนื้อกระรอกเนื้อกิ้งก่าเขาก็แขวน
อ๋อ
อืมจีมันทิ้งได้วะ
เสียงแบบเอียดอาร์ตด้วย
เออไอเทมบางอย่างกดจีทิ้งได้
อ่ะ
ไม่ใช่อะไร
อันหนึ่งเนื้อ ตัวเหี้ยใช่ไหมอ่ะเกียร์เดี๋ยวว่าขาคนกับเนื้อเหี้ย
ไม่ถูกเลยดูน่าอร่อยทั้งคู่ เอออันนี้ทำเป็นฐานเหรอ ฐานหรือบ้านเนี่ย
พื้นอะ ตั้ง
ไหม
ลองลองตั้งดูเฉยๆ ว่าตั้งยังไง
โหลมแรงมาก
ไฟยังไม่ติดเลยนะเนี่ย
เต้จะใช้ตลกไหม
ไม่ได้ใช้
เอามา ใส่ในถาดมา
อร่อยเลยอืม
เฮ้ยมีเสียงว่ะ
อืม
เลือกกินเนื้อ มนุษย์แห้งเหรอ
เนื้อมนุษย์ให้เอามาปิ้งอีกหน่อยจะเพิ่มเลือดเยอะกว่า ก็เลย
หน้าตีคนจีนมากเลย
ไม่เห็นจะทำไม
หน้าเขาเป็นยังไง
อืม
คนใส่
คนจีนหัวโล้น
อ้าวคนเดียวกัน
เหมือนเส้าหลินอะ
เออคนเดียวกัน
กระเพาะไม่มีอาหารเลย มันมาแล้วครับ มีโคมไฟอยู่บนหัว
ขึ้นข้างบนก่อนนะ
โอ้โห จะตายแล้ว จะตายแล้ว ทุบทีเดียวเอง
เออ มีโคมไฟบนหัวด้วยอะ มากี่ตัว
ตัวเดียว
จะตายแล้วเหรอ
ยัง
น้ำไปไหนแล้วอ่ะอ๋อนี่ไง เอ้ยสองคน
ไม่รู้ นอนแล้ว นอนแล้ว
นอนเหรอ นอนได้เหรอ
ใช่ใช่